เออ แม่วันเนี่ย <laughs> มันแรงเหรอวะสภาพนี้
ใช่ครับ เสียงน่ารักแต่ว่าความเร็วไม่น่ารักไงครับ
นี่ความเร็วน่ากลัวไอ้น้อง
Can I get a hi?
สวัสดีเยาวรุ่นชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจกันทุกคนด้วยนะครับวัยรุ่นโครงไก่เราหายไปนานนะครับวันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับกับน้องนกกระทานะครับนะจากทรงอินเดียสู่ทรงเชงโครงไก่ไก่ไก่ครับผม
จ้าเอ
คันนี้คันเดิมเลยนะครับผมนะเมื่อเร็วๆนี้เราเพิ่งถ่ายไปนะครับเป็นคันเดียวกันใช่ไหมฟิล์ม
ใช่ครับ
เฮ้ย
คันเดียวกันเลยครับ
ทำไมมันมาไกลยังไงวะฟิล์ม
ไม่ได้มาไกลครับ
ฮะเหรอ
เน้น เอาอะไรเข้าครับ
มาตรงนี้สิมาตรงนี้สิ
ใช่ครับ
เปลี่ยนอะไรใหม่ไปบ้างเดี๋ยวจะให้เล่านะ แล้วทำไมถึงได้เปลี่ยนอะถามก่อนเลย
มันหนักครับ
เหรอ
ใช่ครับ
ทรงนั้นมันวิ่งเท่าไหร่นะอินเดียเรา
130กว่าครับ
130กว่าแล้วเปิดจีด้วยเหรอไปทริปเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับเปิดจีครับ
โอ้อะเอาเนี่ยทรงเชงเนี่ย
เริ่มจากชุด
ขอดูทรงก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นนั่งก่อนสิฟิล์ม
เริ่มจาก นี่ครับ
โอ้หมอนี่ฝ่าวอีหลีวะบอนั่งทั้งรถเมียลูกพี่
ไอ้บอกว่านางกรเนาะคนซื้อเนาะ
เออ ผมขอโทษขนาดเอา <laughs> เสียงอะไรวะฟิล์ม
เสียงเทอร์โบครับ
<laughs> เดี๋ยวมันแรงเหรอวะสภาพนี้
ใช่ครับ
โอเค
นี่ครับ เริ่มจากชุดหน้าเลยครับ
มา
ตอนแรกครับ
ชุดหน้า ตอนแรกเป็นไงฟิล์มนั่งลงสิ
พี่ พี่จะตี้ได้ไปซื้อหยกมาหนึ่งคู่ครับ รถคันนี้ก็เลยขอมาอีกหนึ่งอันครับ
เย่
ราคาของเมื่อกี้700,000กว่าบาทอันนี้
โอ้
97,771 73 21 32 7 บาทครับ
มันคือหลายตัวเลขแต่ว่าเอาตัวเลขน้อยๆลูกพี่
19 บาทครับ
โอเคเลื่อมใส
19 บาท
โอเครู้เรื่อง
นี่ครับแหวนนะครับนี่7 ตัวครับ
ล้อลื่นไหม
ไม่ลื่นครับ
เหรออ่ะโอเคโอ้ตอบตรงๆเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับน็อตไม่ลื่นแต่ว่าลื่นมาจากในเครื่องก็พอแล้วครับ
เฮ้ยรีวิวเมื่อคืนดิเป็นไงคันนี้
รีวิวเมื่อคืนผมไม่ได้ขี่คันนี้ครับ
โอ้ไอเปรมเป็นไงเปรมคันนี้ได้ยินข่าวว่าเป็นไงนะ
นั่งแดกลีดครับ
<laughs> ตัดยับทั้งทางขนาดนั่งขี่
ครับผม
เจ็
นี่ครับ
ดเอาเรื่องว่ะก็เมื่อคืนไปขี่ทรงนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เอาเรื่อง
ตรงนี้เลยครับ
โอ้โห
นี่ก็เป็น ดำชุบมาครับ นี่ก็เป็น ของพอร์ตครับ
แล้วของเก่าไปไหนฟิล์ม
ของเก่าแรกครับ
<laughs> เอาชุดดิสเบรกไปแลกกับดัมเบรก
ใช่ครับ
บวกตังค์ไหม
บวกครับ
เขาบวกเราหรือเราบวกเขา
เราบวกเขาครับ
เฮ้ยเหรอ
ครับ
ทำไมเราต้องบวกเขาวะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
งงเลยสภาพห้องขี่ไล่ของเขาติวะ
ไม่ครับ
แต่คันนี้ตัดแผงคอไหมเนี่ย
ไม่ตัดครับ
ไม่ได้ตัดนี่หว่าใช่ไหมมีแผนจะตัดแผงคอไหมเนี่ย อะไรทำอะไร
ระยะยุบโคตรเยอะครับ
<laughs> อีกรอบนึงดูฟิล์มอีกรอบนึงดู
นี่ครับ ระยะยุบนะครับ
<laughs>
Can I get a
แม่วัน อีพ่ออีแม่ข่อย
นี่นะครับ แค่
<laughs>
เนินประมาณนี้ครับ
เออ
เพราะว่าไม่มีระยะเลยครับ
<laughs> เออว่ะ
รถวิ่งทางตรงครับ
โอ้สะพอแล้วมันใส่บางคนหลังได้มันเพราะท่านได้ตัดแผงข้อ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อแล้วชุดล้อล่ะ
ชุดล้อเป็น 1.2 หน้าหลังเลยครับ
เอาเหรออันนี้เขาไปเรียกกับเขามาเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยคันนี้ทำไมประหยัดงบจังเลยวะ
ผมว่าไม่ประหยัดครับ
เออเอาอย่างเงี้ยฟิล์ม
ครับ
คันเนี้ย ในคันนี้ อะไรดูดีที่สุด
นี่ครับ ตัวเดียวครับ
เออโอเค
นี่ครับตัวเดียวเลยครับ
เหรอ
ใช่ครับ
ดูดีใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ใครทากาววะเนี่ยเท่เลยวะ
พี่ฟี่
พี่ผู้ใดทากาววะพี่ อ๋อพี่เหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยพี่ทากาวอ่ะเฮ้ยใช้กาวฟ้าเหรอเราอ่ะ เจ็ดบ้านเราใช้กาวฟ้าว่ะ
ใช่ครับ
เฮ้ยแล้วทำไมมันเรือนใหญ่เลยวะเนี่ย
<laughs> ยืมพี่ฟี่ใส่ครับ
พี่ฟิล์ม อ๋อยังไม่พี่ใส่เหรอ
ใช่ครับ
เย้เรือนอะไรเนี่ย
CB 150ครับ
อ๋อ CBR 150
ใช่ครับใบ30ครับ
ใบ30อ๋อปาก30 มิล
ปาก32ใบ30ครับ
อ๋อใบ30ปาก 32
ใช่ครับใช่ครับ
มันแล่นได้เตี๋ย
<laughs> ผมก็
ฮะ
เบ้าฟ้าฟี่ได้
เออ ในเท้าความก่อนเนี่ยคันนี้แต่ก่อนมันเป็นสเต็ปอะไรมา
กัน สเต็ป54ครับ
เออเบ้าฟ้าเป็นไง
นี่ครับ
ฮะ
ID ครับ
โอ้ มันก็ใหญ่โพดหลาลูกกี้
ใช่ครับ
เดี๋ยวว่าถอน
ใช่ครับ
แล้วก็เปลี่ยนแค่เสื้อลูก
ใช่ครับ
ตอนนี้สเต็ปอะไรเนี่ย
ท่อนล่างทำใหม่หมดครับ
อ๋อท่อนล่างทำใหม่หมดแต่ว่าก็ยังเป็นในสเต็ปของคำว่าล่างเดิม
ใช่ครับล่างเดิมครับ
ถูกต้องไหมไม่มีชงไม่มีชักอย่างนี้ใช่ไหมเออ
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
อ๋อได้เปลี่ยนใหม่หมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าอันเก่า
เนี่ยแล้วยืมเกียร์กูด้วยรถแข่งกู
<laughs> ทำอะไรไม่ได้เลยครับ
เอออันเก่าทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เออแต่ถามว่าสมราคาไหม
สมครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออถ้าเกิดใครนะเดี๋ยว
ซ้ายขวาข้างล่างอะไรได้หมดใหม่ครับ
เดี๋ยวนะฟิล์มนั่งลงนะ
ครับ
ไอ้ใครที่ถามนะเรื่องอะไหล่แต่งนะครับไม่ว่าจะถามผมหรือว่าถามพี่ฟี่นะครับ
ใช่ครับ
ถามได้นะครับ
ใช่ครับถ้า
ซื้อไม่ซื้อค่อยว่ากันแต่อย่าบอกว่าเก็บตังค์ก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับถ้าใครมีเพื่อนในเฟซผมก็ทักมาถามได้ครับอะไรชิ้นไหนครับ
เอ อ
สากกระเบือยันเรือรบเนี่ยครับ
ข้างหน้าโหลดจำปอก
ใช่ครับ
ยังไม่ตัดแผงคอ
ใช่ครับ
นะครับชุดเฟรม
มีแผนว่าจะตัดอยู่ครับ
อ่ะ
แล้วก็จะไล่น้ำมันโชคอะไรใหม่ครับ
อ๋อชุดเฟรมถอดออกหมด
ใช่ครับ
แล้วอันนี้ไม่ดึงเหรอ
ยังไม่ทำครับ
อย่างนี้เหรอ
ใช่ครับมันต้องมีอีก
เฮ้ย
EP ครับ
มันบ่ปิวดิฟิล์ม
รอบตัดทั้งทางไงครับน็อตมันหมดน็อตมันหลุดหมดครับรอบตัดทั้งทางครับ
ฮะ <laughs> เออไอ้เดี๋ยวว่า
ใช่ครับ
สภาพนี้ขี่ได้ไงวะเนี่ยลองนั่งแล้วโยกใหม่สิฟิล์มกูยังชอบเลยว่ะ
ไม่รู้ครับ
<laughs> โอเค
ใช่ครับ
มาต่อข้างหลังนะครับ
นี่ครับ ต่อข้างหลังครับ
อาร์มนี่แม่งก็คุ้นๆเลย
ครับของพี่วิวเองครับ
เออจ่ายตังค์ยังเนี่ย
จ่ายแล้วครับ
อ๋อเหรอโอเคขอบคุณมาก
เรียบร้อยครับ โซ่มัน RK สีเขียวครับ
เออมึงจ่ายตอนไหนวะนกกระทา
คนนี้เป็นคนจ่ายครับผมไม่รู้นะครับ
อ๋อ บางเปงจ่าย
ใช่ครับ
นะ โค้งยังไม่ตัดหรือตัดแล้ว
ยังไม่ตัดครับ ยังไม่ได้เริ่มครับ
เหรอเอ้ย
อันนี้แค่เริ่มต้นครับ
อ๋อเพิ่งเริ่มต้น
ใช่ครับ
เพิ่งเริ่มต้นเป็นทรงเชง
ใช่ครับ
อ๋อแล้วไอ้ตรงนี้คืออะไรพี่ฟิล์ม
อะไรครับ
นี่มันคืออะไรวะเนี่ย
มันขูดครับ
บางคนทะลุเหรอ
ใช่ครับ
มันแรงเกินนะด็อกเตอร์
ไม่ได้แรงครับ คนขับอ้วนครับ ไม่ได้ไปขูดข้างหน้าครับ
<laughs> มึงก็พูดตรงเกิน
นี่ครับ
<laughs> อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อน้ำหนักเยอะมันก็เลยทำให้ล้อนะไปเสียดใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เฮ้ยแต่ก่อนมันใส่ยางใหญ่เนี่ย
ใช่ครับ
มันก็สิไปเสียดได้คือว่ามันหัวก็เสียด
เพิ่งเสียครับเพราะว่าตอนแรกมันเป็นอาร์มเดิมไงครับพี่
เอาติ เอ
มันยังไม่เข้ามาตอนนี้ใส่อาร์มยนต์ก็เลยเข้ามาครับ
อ อ๋อพอบางเปรมมาใส่
ครับ
มาใส่อาร์มย่นปุ๊บล้อบางเปรมไปขี่ปุ๊บ
ใช่ครับ
ล้อก็เลยไปกินบางโคน
ใช่ครับ
แสดงว่า แผลนี้เพิ่งเร็วๆนี้
ใช่ครับ
อ๋อเหรอโอ้เอาโอเค
นี่ครับล้อก็เป็น 1.2 ยาง 45 90 หน้าหลังครับ
โชคหลังล่ะ
โช้คหลัง
การใช้งานเป็นไง
เด้งดึงครับ
เฮ้กดให้เบิ่งดู สภาพเป็นได
เด้งดึงครับ
<laughs> โอเค
นี่ครับ
รู้เรื่องไม่น่ารอดป่ะ <laughs> โอ้
ดุม ย่อมสีน้ำเงินครับ ไปแลกมาเหมือนกันครับ
ว่าโชคเนี่ยไม่น่ารอดป่ะไปเปลี่ยนโชคใหม่ดีกว่า
ใช่ครับไม่น่ารอดครับ แต่ว่าถ้าเกิดทำรถทางตรง
เหมือน
เราใช้งบประหยัดเราปรับให้แข็งเลยก็ได้พี่
เหรอปรับค่า
ทางตรงครับ
KL
ใช่ครับ ปรับให้แข็งเลยครับ
มันก็เด้งดึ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 งเหรอเว้ย
ไม่เด้งครับ เราขี่ทางตรงเลยครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อนี่อันนี้คือวิธีแบบงบประหยัด
ใช่ครับ
แล้วถ้าแบบมีงบหน่อยล่ะ
แก๊สซี่ครับ
เหรอ
ใช่ครับ
จบ
ใช่ครับ
หรือว่าถ้าถูกกันนั้น
งั้นก็โช้คพี่เต้บ้านสวนก็ดีครับสำหรับใส่ชง้เชงครับ
โอ เผื่อบังเอิญนะครับเต้บ้านสวนเข้ามาดูนะครับสปอนเซอร์ได้
ครับ ครับ นี่ครับมาดูฝั่งนี้เลยครับ
โอ้คือสิดีใจแล้วว่าเดี๋ยวของเต้บ้านสวนเนี่ยเอา
มาดูฝั่งนี้เลยครับ
เป็นไงฝั่งนี้มีอะไร
ท่อครับ
โอ้จะไม่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ครับ
เอาเลย
โจโล
<laughs> อะ
โจโล
โจโลคืออย่างวะ
ไม่รู้ครับ เพิ่งไปแลกมาเหมือนกันครับ
เอาเหรอเอ้ยอย่าบอกว่าเอาท่อไปนั้นไปแลกนะ
ใช่ครับ ผมเพิ่งเคยเห็นเลยครับ ท่อทรงนี้มันเป็นมายังไง รอยเชื่อม โอ้โห เยอะเลย
มันก็ตัวไปคักแต่ว่า
นั่นเลยพี่
ไม่ตัดตัวใหม่ติวะ
คอท่อน่าจะเป็น
ข้อท่อก็ดูดีนะ ท่อดีมเตะ เย่าว่าท่าน
ไอ้แม่นาย นี่ก็
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าไปแก้คอกระดูกใหม่
ใช่ครับ อันนี้ก็
อะไรเนี่ยโอ้โห
ประแจร้านพี่ฟี่ครับ
หูยึด
ใช่ครับ
ท่อ
ใช่ครับ
โคตรเอาอะครับน้อง
ใช่ครับ
จีเนียจัดแล้วดูหัวน็อตเดะอันนี้กูจำได้เลยเนี่ยอะไร
นี่ครับ นี่ก็
อะไร
ถือว่าดีเหมือนกันครับ K58 ครับ
ฮะ
เรื่องกล่องครับ ถือว่าดีเหมือนกันครับ K58 ครับ
ถือว่าดี ของเดิมไหมเนี่ย
กล่องเดิมครับ
ของใคร
ของพี่ฟี่ครับ
<laughs> ทำไมคันนี้มันประหยัดงบจังเลยวะ
มัน ผมคิดว่าน่าจะ วิ่งดีกว่า K03 ครับ
เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อนี่ความคิดส่วนตัว
ใช่ครับ ความคิดส่วนตัวครับ
โอเค
นี่ครับ
แล้ววันนี้เพิ่งเปลี่ยนท่อมา
ใช่ครับ
เดี๋ยวค่อยไปเทสกันทีนึง
ใช่ครับ
เนาะเดี๋ยวก่อนจะปิดคลิป เรามาฟังเสียง อันนี้เจมของแท้นะ
แป๊บนึงดิพี่ขายของก่อนครับ
อะไร อะไรยังไม่หมดเหรอ
อันนี้ก็เบาะร้านพี่ฟี่นะครับทรงสวยๆครับ
เออ ของเกมนะม
ใช่ครับมีครับมีครับ
ี เออ มีอะไรอีกหมดยัง
หมดแล้วครับ
สตาร์ทติดไหมขาย่างเออขาย่างมาแล้วโอ้ขาตั้งซะ
ครับ นี่ครับ ครับ
ขาตั้งเรามีนะ อันนี้เขาไม่เรียกขาตั้งนะเขาเรียกขาตั้ง
ขาตั้ง
เออขาตั้งนะครับผมนะ
ขาตั้ง
โอเคก่อนจะปิดคลิปนะครับว่าเราเปลี่ยนเสียงดีกว่าเนาะ
ใช่ครับ
โอเค แล้วก็จะปิดคลิปกันนะครับผมนะเรามาฟังเสียงคันนี้ดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมนะ
โอเคครับ
โอ้ยหน่อย
เมื่อย
เอาก่อนปิดคลิปนะครับ ไปฟังเสียงกันว่าคันนี้ เร้าใจไหมเฮ้ยฟิล์มเรายังไม่ได้ถามนายเลยว่าคันนี้มัน step อะไรวะ
52.8ครับ
คือว่าหา13ว่ะ
มันก็53แหละครับ
เออ
แต่ว่ามันเป็น ลูกสูบไม่เท่ากันสักลูกครับ
เหรอ
ใช่ครับ
52.8
ใช่ครับ
โอเค อ่ะสตาร์ทเลย ติดบ่นอเนาะ เออ สตาร์ทแบบว่าไม่เย็นกับติดบ่
มันใหญ่แห้งไงบ่ฝามันใหญ่แห้ง มันใหญ่แห้ง
เกม Racing โลโก้แรกส่งข่าวประกอบกับสเต็ป53ใบนกกระทา อีกรอบหนึ่งรอบหนึ่งรอบหนึ่ง โอเค เอามือท่อเดี๋ยวเอามือท่อหน่อย
เสียงพาร์ท3ก้อนนี่ใช่ครับเนี่ย
เชโด
เงียบๆเลยครับ เงียบๆเลยครับ
เงียบเงียบว่ะ
ใช่ครับถ้าเกิดเอากาวทาคอท่อให้ดับเลยนะครับเนี่ย
เหรอ
ไม่มีที่ลมออกเลยครับ
เออเอาเรื่องเงียบจัดมีแต่เสียงกลอง
ใช่ครับ
เชโด เออเหมือนโจ้มา
อ้าวของแท้แล้ว
โอเคดับเลย เฮ้ยเงียบจัดเงียบจัด
ใช่ครับ
เกินความคาดหมายนี่เราไม่ค่อยขายของนะครับนะแต่ถ้าเกิดอยากได้อะไรก็ติดต่อพี่ฟี่ให้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวให้พี่ปอขึ้นเฟซพี่ฟี่ไปให้ก็แล้วกันนะครับเผื่อใครสนใจอะไรนะครับจะทำแรงทำสวยนะครับติดต่อพี่ฟี่ได้เลยนะครับ
ครับฝากติดตามคันนี้ด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe เหมือนเดิมนะครับนะเดี๋ยวเจอกันใหม่กับนกกระทา
กดไลค์ กด เต้น เต้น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 
โอเค
เสียงน่ารักแต่ว่าความเร็วไม่น่ารักไงครับ
นี่ความเร็วน่ากลัวไอ้น้องโอ้โห
เหื่อมไห
<laughs> ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทรงเชียร์คันนี้ถูกใจมาก
ครับ บ๊ายบายครับ
สวัสดี